เป็นหอบมาตั้งแต่ไปพ่นยาครั้งแรกพศสามห้า สองสามปีหลังมาเนี่ยเดือนละครั้งเลยอ่ะแต่ปีนี้เดือนละสามครั้งก็ได้ก็เลยหนัก มันแน่นหน้าอกอันดับแรกแล้วก็หายใจเสียงดังฮืดฮาดฮืดฮาดในลำคอรู้ตัวแล้วว่าจะลำบากเลยแหละนอนลำบากคืนนั้นน่ะ
อือฮึ
อาศัยกินยาแก้แพ้บ้างคืนนึงก็บางครั้งกินถึงสี่เม็ดก็มีแต่ที่แน่ๆถ้ามันขึ้นมาแล้วผมต้องไปพ่นยาถ้าไม่ไปเราก็อยู่ไม่ได้ ผมเลยตัดที่ใจซื้อยาตัวนี้แหละแต่ทีนี้มันตอบโจทย์ผมแทบว่ายาวิเศษก็ว่าได้ให้ชีวิตผมใหม่เลยก็ว่าได้ ผิดคาดเลยอ่ะมันดีเกินคาดผมบอกตรงๆเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ผมเลยดีใจใหญ่เลยทีนี้ไม่ต้องคิดมากครับตัดสินใจเลยครับนี่แหละตัวนี้ตอบโจทย์ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทร้านแดงค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่แถวย่านบางบอนค่ะเคสนี้นะคะเป็นเคสของอาการโรคหอบหืดอีกหนึ่งเคสค่ะและบอกว่าทานไปและอาการดีขึ้นมากๆเลยใครนะคะที่กำลังหาข้อมูลนะเกี่ยวกับโรคหอบหืดอยู่นะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับ ผมชื่อแตงนะครับสังคีรีอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วล่ะครับเป็นหอบมาตั้งแต่ประมาณไปพ่นยาครั้งแรกพศสามห้า
อืมเขาเป็นมานานแล้ว
ใช่ผมแต่ว่ามันก็ขึ้นมาปีละครั้งสองครั้งเมื่อก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นผมยังหนุ่มสองสามปีหลังมาเนี่ยเดือนละครั้งเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่ปีนี้แทบจะว่าเดือนละสามครั้งก็ได้
อ่า
ก็เลยหนักผมก็เลยตัดสินใจซื้อยาตัวนี้แหละแต่ทีนี้มันตอบโจทย์ผมแทบว่ายาวิเศษก็ว่าได้
โอ้
ให้ชีวิตผมใหม่เลยก็ว่าได้
เออ
ผมเลยดีใจใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ทางบริษัทติดต่อมานี่ผมภูมิใจมากเลยผมดีใจเมื่อวานนี้ไปตัดผมหล่อเลยอ่ะ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปถามนิดนึงค่ะว่า
<laughs> จริงๆอ่ะ ใช่
ไอ้ช่วงพักหลังๆที่บอกว่าอาการหนักขึ้นเวลาขึ้นมาเราจะเป็นยังไงบ้างคะพี่คะ
ก็แน่นหน้าอกอันดับแรกแล้วก็หายใจเสียงดังฮืดฮาดฮืดฮาดในลำคอ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็รู้ตัวแล้วว่าจะลำบากเลยล่ะนอนลำบากคืนนั้นน่ะแต่ที่แน่ๆถ้ามันขึ้นมาแล้วผมต้องได้ไปพ่นยา
อือฮึ อ๋อ
ต้องไปบางประกอบแปดทุกครั้งเลยอ่ะ
อือฮึ
ถ้าไม่ไปเราก็อยู่ไม่ได้อ่ะ
นะคะทีนี้พอมีอาการของโรคหอบหืดหนักขึ้นช่วงหลังมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตการทำงานเรายังไงบ้างไหมคะ
ผมเป็นรปภเนาะมันไม่ได้ทำงานหนักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
มันก็พอทนได้ถ้าไปยกไปหามไปเบรกอะไรแบบนี้อ่ะไปไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
ไม่รอด
ค่ะ
มันจะเหนื่อยหอบเลยแหละต้องพ่นอยู่ตลอดเวลาเลยพ่นยานะ
อานะคะ
ยาพ่นจะติดตัวประจำเลย
ตอนนอนเป็นยังไงบ้างตอนที่มันยังมีอาการ
ก็อาศัยกินยาแก้แพ้บ้างคืนหนึ่งก็บางครั้งกินถึงสี่เม็ดก็มียาแก้แพ้อ่ะ
อืมทานเยอะมาก
ใช่ถ้างั้นมันมันไม่นอนไม่ได้เลยนะ
อืม
ตื่นเช้ามาก็เดินวิวเลยนะถ้าถ้าตอนที่มันอาการมันขึ้นนะถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ยังพออยู่ได้คืนละสองเม็ด
ค่ะ
ยาแก้แพ้อย่างเดียวอ่ะ
อื
ถ้าขึ้นแรงๆก็บางประกอบเป็ด
อืม
ประกันสังคมอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมวิ่งออกกำลังกายไม่ได้เลยปีนี้ถ้าวิ่งไปหน่อยเดียวก็รู้สึกว่าเหนื่อยหอบแล้วแต่พอกินยานี่แล้วเมื่อวันก่อนน่ะเริ่มวิ่งดูแล้ว
แล้ว อ่า
ก็พอได้แล้วนะ
ค่ะ
พอได้แล้ว
แล้วถามคุณพี่หน่อยมันถึงจุดไหนที่แบบ ต้องหาอาหารเสริมทานแล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่เคยคิดอ่ะผมก็เลยตัดสินใจจะซื้อยาตัวนี้แหละ
อือ
เมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นบ่อยนานๆปีหนึ่งสองสามครั้งอะไรแบบนี้อ่ะ
อือ
มันเพิ่งมาเริ่มหนักสองสองปีเนี่ยมันก็หนักเข้าหนักเข้ามันก็เลย มันก็เลยคิดว่าเออกูจะทำยังไงดีเนาะอะไรแบบนี้อ่ะก็คิดอยู่ในใจคิดทุกวันนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยเห็นนี่แหละเห็นยาตัวนี้แหละ
อ่า
ออกตามโทรศัพท์นี่แหละก็เลยตัดสินใจซื้ออ่ะผิดคาดชิบหายเลยอ่ะ
อ่า อืม <laughs>
มันดีเกินคาดผมบอกตรงๆเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ผมเลยดีใจใหญ่เลยทีนี้ไม่คิดอยากกลับบ้านแล้วอยากทำงานอีกสักพักหนึ่งแล้ว
เออนะคะ
นั่นแหละถึงผมว่าเออ ที่โทรมาหาผมผมก็อยากให้มาเร็วๆผมอยากคุยและอยากบอกให้เพื่อนบ้านของผมนี่ ผมเป็นหลายคนนะ
อืม อืมค่ะ
แต่ผมไม่กล้าโทรแนะนำเขาอะไรแบบนี้ก็ผมเพิ่งกินกระปุกเดียวเนาะ
ค่ะ
ผมก็ไม่กล้าโฆษณาหรือว่าไม่กล้าบอกใครกลัวจะกลายเป็นโกหกไง
อ่า
แต่ทีนี้แต่จะหายขาดหรือไม่หายขาดผมยังไม่รู้นะ
เข้าใจ ค่ะ
ว่าผมกินแค่กระปุกเดียว
เอางี้ดีกว่าอยากให้พี่ฝากบอกถึงตรงนี้เลยเผื่อมีคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคหอบหืดอยู่วันนี้พี่มีอะไรอยากจะบอกกับเขาค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องคิดมากครับตัดสินใจเลยครับนี่แหละยาตัวนี้ตอบโจทย์ดีที่สุดแล้วล่ะครับชีวิตของผมคิดว่าจะเปลี่ยนเลยล่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยแหละ
ค่ะถ้าใครบอกว่าพี่เป็นหน้าม้าหรือเปล่า Balance U Core ให้มาพูดหรือเปล่า
ก็ ไม่ต้องห่วงไอ้นั้นนะแล้วแต่บุญกรรมของเขาถ้าเขาคิดแบบนั้นน่ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าผมถูกมากับตัวเองแล้วผมใช้กับตัวเองแล้วก็ผมไม่เคยโกหกใครในชาตินี้อ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าผมพูดจริง
ค่ะ
ถ้าเรื่องไม่จริงผมจะไม่เอามาพูดแล้วเขาไม่เคยเบียดเบียนใครอีกต่างหากผมนะ
ค่ะ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
ไม่โกหกถ้าผมพูดแล้วผมพูดความจริง
ค่ะ
ถ้าเรื่องไม่จริงจะพูดไปทำไมให้มัน ให้มันเกะกะสมองทำไมอ่ะ
อ่าแล้วแล้วรัก Balance U Core ไหมคะตอนนี้
รักมากครับเดี๋ยวนี้รักมาก
<laughs> ค่ะ
ผมถือว่าเป็นยาวิเศษเลยเดี๋ยวนี้อ่ะ
อ่านะคะ
แต่ผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่าคิดว่ามันจะหายขาดได้เมื่อก่อนผมไปหาหมอเขาจะบอกผมเรื่อยๆว่าโรคนี้มันจะติดตัวเราไปจนตาย
อืม
ผมก็คิดน้อยใจอยู่เมื่อก่อนนี่
อืม
เอ๊ะมันจะรักษาไม่ได้เลยแค่แค่หอบหืด
อืม
เมื่อก่อนที่ผมไม่เอะใจเนาะเพราะว่ามันขึ้นปีละครั้งสองครั้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สองสามปีมานี่ผมคิดอยากหายาเองเลย
อืม
แบบสมุนไพรอะไรแบบนี้ผมคิดแล้ว
ค่ะ อือหือ
ผมว่าจะหามากินมาอะไร ต้อง firm ตัวเองซะแล้วแบบนี้ไม่ไหวเพราะว่ามันขึ้นบ่อยนะ
อ่า จ้ะโอเค
แทบจะไม่มีเวลาทำงานเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนผมชอบวิ่งออกกำลังกายสองปีมานี่ผมไม่ได้วิ่งเลย
อืม
เพราะว่าวิ่งไปมันก็
อาการก็ขึ้นมา
เริ่มเริ่มมันเหนื่อยแล้วก็หอบอะไรแบบนี้ถ้าเดี๋ยวนี้สองอาทิตย์เท่าที่กินในนี้มาเนี่ยมั่นใจมาก
ค่ะ อ่า
ว่าจะกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมแล้ว
เต็มสิบคะแนนให้ Balance U Core กี่คะแนนดี
ไม่ต้องมาสิบเลยร้อยเลยผมอ่ะ
อ่า โอเค
ห้าสิบผมให้ร้อยเลย
ค่ะแล้วราคาแพงมากไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ทีแรกผมก็ว่าแพงมันตอบโจทย์ผมแล้วถูกมากเลยเพราะว่าผมกินแล้วมันถูกทีแรกผมก็ว่าแพงเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ตัดสินใจยากอยู่
ค่ะ
ยังไงกูก็ซื้อว่ะ
ค่ะ
ถ้ามันถ้ารู้แบบนี้นะโอ้ยไม่ต้องห่วง
เอ่อ อาจจะสั่งมาตั้งนานแล้วค่ะ
ซื้อนานแล้วใช่ใช่เพราะว่ามันก็มีแต่โซเชียลแบบมันหลายๆทุกวันนี้
อือฮึ ค่ะ
มันก็เลยรับยากอยู่
ค่ะเข้าใจ
ไม่รู้อะไรจริงอะไรปลอมแบบนี้
และอันนี้ของจริงหรือของปลอมนะ
เท่าที่กินมาขวดนี้จริงครับ
<laughs>
พันเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ล่ะ
เออ โอเคค่ะ
แต่อย่างอื่นไม่รู้เออ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะที่มาเป็น
ครับครับ
เอ่อ วิทยาทานนะคะ บอกเล่าเรื่องราวนะคะ
ครับ
ให้เราได้ฟังนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจ
ครับ
Balance U Core ให้ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้หนูก็เลยเอา Balance U Core มามอบให้คุณพี่อีก
ครับ
สาม กระปุกเลยนะคะ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะได้หายขาดจากอาการของโรคหอบหืดด้วยนะคะ
ครับ ครับ
Balance U Core นะคะ มี อย. มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะ และมีตัวแทนทั่วประเทศนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ใครที่มีอาการหอบหืดนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นหนักๆ อย่าปล่อยให้เป็นนานๆ และหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ วันนี้นะคะชิวนะคะ แล้วก็คุณพี่และยูคอนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ